กระมังกระมังสบาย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 
คิดถึงครับคิดถึงฟ้าใส
ครับอีเสียงมึงดิสิ
มาครับวอร์มร่างกาย3 2 1 Skibidi Toilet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  ครับเคยคิดว่าถ้าครบ 400,000 sub สี่เหลี่ยมโรนัลโดอุบล
ไหนๆก็ใส่หน้ากากแล้วขอทำสู้หน่อยครับ
ลุงน้ำอะไรคนไม่ชอบติ๊กตอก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 น้ำหน้าอย่างมุงไง
น้ำมึงอย่าหน้าอย่างมึงไงทำให้มันด่า
ใส่หน้ากากกลับเถอะครับลุงถอดมาละหน้าโง่เกิน
โอ้ โหอี
สวัสดีครับผมติดตามมาจากประเทศมาเลใช่ครับผมกำลังตามหาพลังไททันบรรพบุรุษอยู่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย น้องมันไปตามหาพลังไททันที่มาเลเนี่ย
ลุงเอครับผมทำไรก็ไม่สำเร็จ
ครับ เฮ้ยทำไมอ่ะ
ขนาดชักวาวยังไม่แตกเลย
โอ้โหไม่หาหมอนะถ้าอย่างเงี้ยน้องถ้าเป็นอย่างนี้แปลกแล้วนะ
ลุงเอพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ได้ยินแล้วนะครับสารวัตรแจ๊มาจับกุมได้เลยครับ ขอบคุณทีเด็ดหงแดงเมื่อคืนนะคะกินเต็มเลยค่ะลุงตุงมีเงินเปย์ผัวแล้วค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี้แหละตอบโจทย์
ต่อเนื่องเลย จะเอาแน่ทีเด็ดหงแดง เอพร้อมแล้วแล้วก็ต่อด้วยทีเด็ดหงแดง
ลุงเอคะลุงเอคะไหนที่อยากเห็นสามประสาน
สวย พวกมึงมี
MSN แล้วครับ มิตรเสียบนุชอะครับขอสดสด
มองเอเบนมิเสียมนุษย์พ่อมึงเถอะไอ้ควาย
บอกรักรูบี้จังแบบโรแมนติกหน่อยคะต้อนแอบกันครับให้เวลา20วิ1 2 3 1 8 1 9 2 0จะหาแล้วนะ
ครับ
โป้งเจอแล้ว
อยู่ไหน มึงป้องเจอได้ไงน้องกูยังแอบอยู่เลยมึงเจอกูได้ไงมิดพ่อมึงเถอะเฮ้ยมิดพ่อกูนี่หว่า
มิด ลุงเออะไรเอ่ยตัวฟ้าฟ้ามีของวิเศษหัวกลมกลมทายถูกโดน
โดเรมอน
1,000 ติ๊กตอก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 เฉลยปลากระพง
โดเรมอน 1,000 ฟ้าฟ้า
ค่ะคือว่านะคะหนูรักพี่เอสุดๆเลยค่ะชอบมากๆเลยค่ะพี่รักหนูไหมเขินอะเสียวตูด
ค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ รักที่คะ พี่ไม่ได้ล่อตังดากกับน้อง
ลุงเอคะ
ขา
เอาหน้าใกล้ๆหน่อยค่ะ
ได้สิคะ
อ่านปากนัดชานะคะ
ว่า
อีซา
เป็นชีวิตมนุษย์ว่ะส่วนหนึ่งของมนุษย์
แรมโบผ่อนหมดเดือนนี้หรอครับ
ครับไม่กูไม่ได้ผ่อนน้องมึงอย่าที่ไปพูดมั่วสรรพากรเข้ากูอีก
ลุงเอช่วยเพื่อนผมอยอดอกจันดอกจันหมายถึงประหยัดแอร์ครับลุงอย่าคิดเยอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอบวมรี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบักโลน
อ๋อ ขอโทษครับปยอประหยัดแอร์นะครับ โอเคปยอประหยัดแอร์นะครับเรียกแต่แม่มึงแล้วกันเจริญ
ลุงเอครับหยุดพูดก่อนนะครับหยุดพูดก่อนครับครับครับโอเคตั้งใจฟังผมนะครับไออ้วนพุงพลุย
ครับ ทำไมอ่ะ พุยโพ
ลุกเอครีมเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ตอบสิเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์เฉลยก้องห้วยไร้ตอบผิดเอาไป1แปะ
ครับ ตอบอยู่ มึงถามตอนไหน มึงถามตอนไหนเฉลยกล้องห้วยไร
ลุงเคยคิดเชิงไม่ตรงปกไหมปกเป็นเปิดคนดูทุกคนเรามาทำ
เดี๋ยวไหน
challenge กันนะ
ครับ
ขอให้ทุกคนกด unsub ลุงเอจนเหลือ10 sub กันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเริ่มต้นชีวิตใหม่
challenge พ่อมึงเถอะให้พ่อมึง challenge ชีวิตใหม่
ลุงเอขาหนูโดนแฟนทิ้งอะค่ะลุงมาอยู่กับหนูได้ไหมคะ
ขา เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยได้สิคะ
ไม่ต้องทำหน้ากามไอซัส ทำหล่อหล่อหน่อยเฮ้ยนึกว่าเจ้านาย
เฮ้ย
ขยับซ้ายขวาดิ อ้าวไอซัสนี่มันเจ้าที่นี่หว่า
เจ้าที่พ่อ
ลุงเอครับเมื่อไหร่จะจัด
ครับ
meeting เกย์ไทยใจอีสานเพื่อระเบิดรูบรรพการอีกครับ
เก็บกลุ่มเอา
ปาก ลุงเอครับลุงเอครับทำไมทศกัณฐ์ถึงไม่ชอบกินผักติ๊กตอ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 กเพราะมันมีสารต้านหนุมานอิสระ
ครับ ครับ ทำไมทศกัณฐ์ไม่ชอบกินผักวะ กูเจอสารต้านอนุมานอิสระเข้าไป
ลุงเอครับขอพื้นที่สู้กับเซลล์ตุบตับตุบตับตุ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 บตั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 บยะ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 พ่อเมืองตายไอซัส
แต่ละตัว เอามาใหม่ค่ะขอหนึ่งแปะข้อหาน่ารักเกิน
สงสารลุงเอนะครับทำอะไรก็ผิดกูลืมไปว่ามันผิดตั้งแต่เกิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอหนักแผ่นดิน
สาวอะ เดี๋ยวแป๊บนึงสาวขอก็ต้อง
ลุงเอครับเมื่อ2 วันก่อนผมได้จัดทีมเบสไซลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปวันนี้ผมจะขอจัดทีมยอดเยี่ยม XI บาร์เซโลนานะครับลังเอ
ไม่กูหลุดมือจริงน้องกูหลุดมืออันนี้หนักเอาอะ
ลุงเคยไปกินร้านหมูกระทะแต่กินไม่หมดเลยปั้นหมูเป็นก้อนและยัดรูเพราะกลัวโดนปรับปะครับ
คนเรามันต้องสุขทุก <laughs> ปัดหมูเป็นก้อนก่อนนะฮะแบบกินกระทะไม่หมด
สวัสดีครับผมรักลุงเอมากครับแต่ตอนนี้ผมเป็นวัณโรค
ปั้นให้เป็นก้อนนะให้เหมือนหำนะแล้วก็ยัดดักแอบไว้ในอ่างจะได้ไม่โดนปรับนี่พรุ่งนี้มังกร
ลุงเอเคยคิดเชิงกินน้ำอยู่ดีๆแล้วฝาหายเลยเอาขวดมายัดดากเพื่อปิดแทนฝาไหมครับ
ยังไงเหรอครับ ไม่เคยคิดอย่างที่มึงพูดเลยครับอะไร
ประเทศอะไรคนอุดจมูกเยอะ
ประเทศอะไรว่าคนอุดจมูกเยอะ
เขมรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอคางลิโพ
เขมรนะครับ ประเทศคนอุดจมูกเยอะเขมร
ลุงเอครับนักฟุตบอลอะไรโหดที่สุดครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทิกทอกเฉลยซาร่าถือ APC ถึงคนที่ชื่อใหม่นะครับไม่รับรักแต่รักงานทีอยากได้กี่บาทถึงได้
เปอร์เซ็นต์มัน 1 ในล้านนะน้อง1 ในแสนน่ะ จะหาเงินแบบอย่างนี้ได้นะ คนที่ไม่มีการศึก แบบการศึกษาแบบ ไม่สูงอ่ะจะประสบความสำเร็จมันยากกว่าคนที่ มึงเป็นไอ้สาราเนี่ย
ทา ChatGPT ครับเอครับผักอะไร
ไม่พูดไม่เฮียเต้นดีกว่าอีมา
แล้วเสียวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กลุงคนหนึ่งผมนึกว่าลุงเอเลยทักไปเขาบอกว่าลุงเอพ่องงอ้าวลุงเอเป็นพ่อผม ผมกำลังจะไปแข่งแรปที่โคราชขอกำลังใจหน่อยครับ ไม่สวัสดีครับลุงเอ
จริงเว้ย
ไอพยเดชกฟ6
จริงเว้ย
โก6สายฟ6
จริงเว้ย
เมื่อวานผมไปซื้อซีดีมาครับที่ร้านขายของชำเขาหยิบจีสตริงให้ผมเฉยผมควรลุงเอครับใกล้วันเกิดเพื่อนผมแล้วลุงช่วยสายจูดี้
ครับ
HBD เพื่อนผมหน่อยครับเพื่อนชื่อตาตา
เบอร์เดย์ตาต้านะครับ
พระอะไรลำไยติ๊กตอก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 ทิวตกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทิกติ๊กตอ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 กเฉลยพระถังซัมบ่องอยู่เด้อถ้าเธอเลิกกันกับเขา
พระอะไรลำใหญ่วะ พระอะไรลำใหญ่ เบอร์เดย์ตาต้า พระลำไยนะครับพระถังซอมเบิ่งอยู่เด้อนะครับ
ขอบคุณไอเอมุงไม่มีวันได้เป็นราชาซิกมาหรอกก็ได้เป็นแค่ราชาซี่เครตแค่นั้นแหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวสำรอง
มึงเบียวเฮียกูจะไปอยากเป็นราชาซิกมาของมึงตอนไหนเนี่ยน้องน่ะ
ลุงเอเตรียมเต้นนะครับ
ครับ
เป็นจักรยานขี่ไปคางหลุดขี่ไปดุ้นหลุดขี่ไปโซ่หลุดคางแยกลุงเอครับขอเข้ากลุ่มวิจารณ์การชกของปีเตอร์เดนแมนหน่อยครับ
ครับ วิจารณ์การชกมึงเจาะจงดีเนาะกลุ่มพวกมึงเนี่ย
ลุงครับมาเล่นเก้าอี้ดนตรีกันครับพร้อมนะ เปิดเพลงได้
แต่เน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 ่
กูนั่งก่อน คุกเข่า ขอโทษเด้ออามาในตอนนี้เฮาบ่ได้สั่งไฟหรือเครียดให้
ตามอายุตามวัยเนาะ เป็น
โตเลยแล้วก็บ่ได้โกทอนแคน
ขอโทษเด้ออามาไนเนี่ย ใครสักทีขอโทษเด้ออามาไนขอโทษเด้ออามาไน
ใครดูลุงเอแล้วโดเหมือนผมบ้างครับ
เหนื่อยไหม
MSN ในแพ็คบาซ่าคือไรหรอครับมีตัวไรบ้างครับถึงได้ชื่อ MSN
ก็เมสซี่ซัวเรสเนมา
เฉลยมิตรเสียบนุช
มิเสียบนุชพ่อมึงไง
ลุงเอเคยไปคอนเสิร์ตแต่แท่งไฟแพงเลยเอาจูดี้มาโบกให้ศิลปินแทนไหมครับ
นะครับแท่งไฟแพงพอดีลุงเอไปดูโรลลิ่งลาวนะครับ
ลุงเอเคยอยู่ดีๆแล้วอยากเอาจูดี้ให้งูกัดไหมครับ
เฮ้ยท่องไฟมันแพงว่ะ ไอ้วิทคาลิฟา วิทคาลิฟา
ลุงเอครับ
ดิกเบเดม
วันเกิดอะไรเคยเจอมาก่อนอูมามิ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 เฉลยเบอร์เดจาวูลุงเอครับ
I spend a long day where do my go อยู่ ครับ
ทำไงดีครับแฟนผมเปิดประตูมาเห็นผมชูวู
เป็นอะไรกัน เฮ้ย
กับรูปลุง
อ้าว
ลุงเอเคยหย่อนเม็ดทานตะวันลงร่องดากแล้วตดออกมาเป็นกระสุนยิงซอมบี้ไหมครับ
ใส่เข้าไปเสร็จใส่เข้าไปเสร็จเอาไว้ยิงซอมบี้
ผมรู้นะว่าลุงเป็นคนที่ฉลาดเพราะพกที่เก็บเงินตลอด อยู่ตรงดักมุงไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหยอดเหรียญลุงเอครับ HBD ผมหน่อยครับไม่มีใครอวยพรวันเกิดผมเลยเศร้า
ครับ ครับ birthday น้องเบิร์ดนะครับ
อีก 8 เดือนวันเกิดผม
มึงจะรีบไปหาไหนมึงอะน้องปรับอารมณ์ไม่ทันเนี่ย
ลุงเอครับผมได้เข้าเรียนหมอฟันด้วยดีใจกับผมหน่อยครับแต่วันนี้ช่องปากคนไข้มีเส้นผมด้วยครับด้วยว่าแฟนนอกใจเพราะริมฝีปากของแฟนผมนั้นมีรสชาติที่เหมือนกับหนังไข่เพื่อนตัวเอง
เฮ้ย แนะนำนะครับ ถ้าในปากพี่ผมนะครับ แนะนำนี่เลยไข่กูมิ่งเตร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 ง เตรงเตรงเตรงรู้ได้ไงว่ากูจบนาฏศิลป์เตรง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 
ลุงเอครับผมขออนุญาตนำเท่งสีชมพูสอดใส่ในรูสื่อรักของลุงนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่วยด้วยแย
เตรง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 ่ เตรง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 
ลุงเอเคยครับไปเดินสยามแต่ดันคันไข่ขึ้นมาจะเกาก็คนเยอะเลยใช้สเต็ปแกว่งโคยเพื่อให้หายคัน
เตรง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 
ผมเปิดลุงเอให้แม่ดูแม่ชวนเพื่อนที่ทำงานดูลุงเต็มเลยใช้แล้วครับแม่ผมทำงานที่สรรพากร
จริงเหรอ โอ้โหอีแม่
ลุงเอเคยคิดเชิงโรงหนังไหมครับดูหนังอยู่ดีๆแล้วจูดี้แข็งเลยเอาจูดี้ยัดตรงที่วางแก้ว
ดูเต็มเลย กูก็ดีใจนะว่าตลกอะไร สรรพากรดูทั้งสรรพากรทั้งห้องเลยอีเท่านั้นนะไก่กูมิ่ง
มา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 ม่วงไหมคะ3 โลร้อย
อ้าว นึกว่ามาหมูเด้งเปิดเล่นๆก่อน
น้องผมไม่เคยเชื่อเรื่องหมอผีเลยจนกระทั่ง
ที่เผลอ เฮ้ย
รอฟังไรเอปัญญาอ่อนเอาไปสองแปะ
เอากูก็รอฟังลงเรื่องผีมึงไอ้ควาย
ลุงเอครับยิ้มหน่อยครับเอ๊ะแน่นฟันหรือข้าวโพดน่ะ ลุงเอครับเคยคิดเชิงนกแสกไหมครับทำไมน้องงูน่ารักจังเลยครับ
คงไม่อาจเอื้อม แต่ที่คนที่คือใจที่ก็ไม่แปรเปื้อนเอาไปน้องส้มพี่น้องเพลงนี้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดนายไม่ต้องยุ่ง ลุงเอครับครับแม่อะพ่ออะไอโลน
ครับ ครับแม่มึงเถอะน้อง อยู่ดีๆก็ด่ากูไอ้เหี้ยนี่ เอาให้ไม่เอาดีกว่าไม่เอา
ลุงรู้ไหมว่าลุงมียอดซับมากกว่า IQ อีกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่เอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่จนต้องอนุรักษ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโง่จนเป็นสมบัติชาติ
โอ้โหโง่ไม่บรรยะบรรยังเลยอย่างงี้น้อง
ลุงครับผมเรียนช่างแล้วคู่อริมองหน้าผมควรเตรียมถุงไว้ไหมครับ
เอาไปครอบหัวกันมันฟันไหนอี
ไก่มีกี่สีครับสีไรบ้าง
สีดำกับสีฟ้าครับนะฮะ
และสีครีมหายไปไหนไองัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนสปอน หวัดดีเอเพื่อนนี่ลีโอเนลเมสซี่เองนะเพื่อนในแพ็คเหลือแต่ลุงจำผมได้ไหมครับที่บอกว่าอยากเป็นสตรีมเมอร์เหมือนลุงเริ่มจากดากดำหรือฟันเหลืองก่อน
มีสีครีมด้วยเหรอ จำได้ครับ
ผม donate ให้ลุงเอ100แล้วบอกเปอร์ทีครับว่าให้มาตามเอาจากโดนี้
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงติดตังเพื่อน
ลุงครับเฟอร์รารี่รุ่นใหม่ที่จองไว้จะจัดไฟแนนซ์ไหมครับหรือซื้อสดเลยครับ
<laughs> แล้วมึงก็โดมาให้กู 100 แล้วไปบอกไอ้ ไปบอกเพื่อนมึงว่าตามเอาจากกูมึงหาส้นตีนให้กูเถอะครับอย่างเงี้ย
ทำตามยืนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขาเกินพิมพ์ว่า www.x.com
WWX พ่อมึงเถอะ
คิดถึงเอแทบขาดใจมองอะไรก็ยังเป็นเอขนาดมองหน้าหมาก็ยังเบลอเห็นเป็นเอได้ยังไงเคยไปเดินตลาดแล้วแม่ค้าพูดว่ากินไรไหมจ้าสุดหล่อ
เฮ้ย เรียนโรงเรียนไหน
เลยไปซอกหลืบแอบชูแก้เขิน
ซอกหรือแบบชู้แก้เขินพ่อมึงเถอะ
ลองสูตร 15 15 25 ดูครับออกดอกออกผลดี ลุงเอครับผมอายุ9 ขวบพยายามอดขนมเพื่อมาโดเนทลุงครั้งแรกผมอยากเห็นลุงเต้นจังครับ ลุงเอครับตะกี้มีคนด่าเอโง่ใช่ไหมเรามาทดสอบความฉลาดกันปังปังปังใครตายครับพ่อตาย ลุงค่ะหนูท้อหนูไม่ไว้ใจใครเพื่อนทิ้ง ลุงรู้จักไมเม็ดเน็ตพ่อตอบไม่ได้เลยมาถามลุง ลุงเอครับบอกเคล็ดลับหน่อยครับว่ารายได้
แต่ความสุขที่ว่าอย่างนั้นก็คือเช็คยอดที่มีครับ
ลุงเอครับหมอให้ลดน้ำตาลแต่ผมไม่เอาเพราะขับรถไม่เป็น
มึงขับรถไม่เป็นเอาผมไม่เอาเฮียอะไร
ลุงเอครับลุงเอมี่ย่อมุมของ YouTube ไหมครับถ้ามี
รถน้ำตาอะไรมึงน้อง กูจะรู้ไปแคมเลยอ่ะ
จริงไหมครับลุงที่ลุงคิดไม่ซื่อกับรูซัมมอนไคจูของตัวเอง
รูอะไรอ่ะกูไม่มีรูซัมมอนไคจูรูอะไรของมึงน้องมึงอย่าพูดไปทั่วฮะเพราะพี่รู้ว่าอะไรคืออะไร
เพื่อนผมชอบดูลุงมากแต่เขาเสียแล้วเฮ้ยครวยไรหมายถึงท้องเสียเฉยๆ
เฮ้ ย แล้วมึงไม่พูดให้จบอะไรนะครับ
กริ้งกริ้งสวัสดีครับสายนี้โทรมาจาก
ฮัลโหล จากไหนเอ่ย
ไมเม็ดเน่จะมาชวนทำคอนเทนต์ยัดเวลด้วย GB 24 ชั่วโมง
น้องยัดรูทเวลทูเบสที่มีลิขสิทธิ์
ลุงเอ
ครับ
คิดแคทตั้งไว้ข้างหลังหรอกล่องขาวหุบปาก
ไหนวะคิดเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เอเอเสกเมสซี่ทำไมหุบปาก
น้อง มันไม่มีในกล้องมันรู้ได้ไงว่ากูมีคิดแคทวะ
แพ็คนี้ไม่มาครับแพ็คหน้ามาแน่ถ้ามาตะโกนชื่อผมดังๆลุงเอขอ2แปะลุงจำเทพดาวินได้ไหมครับ
มันอยู่ในตู้เย็น ใครมันแอบเข้าห้องกูกันไหมเนี่ย กูไว้ในตู้เย็นมึงเห็นได้ไง
ลุงเอครับลุงชอบนาแอดไหมครับ
ชอบครับ
แอดไว้ สิ่งที่ห้ามทำเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่1เปิดจูดี้2ขยันขยอให้เขาเปิดจูดี้3เอาหมูยอยัด
น้อง แล้วใครมันไปหาทำมาน้อง
ลูถ้าขนส่วนเกินขึ้นที่ง่ามดากต้องหยิบอะไรมาโกนนะติ๊กตอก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 ถูกต้องนะครับจีบีด
อาจีบีดครับเอ้ย เอ้า กลัวพวกมึงแบบจริงๆนะไอ้อะไรเนี่ย
ไลฟ์สุดจะทนกับคนกูพยายามอธิบายให้ลุงเอเชื่อว่ายำหมูยอจีบิดมีจริงแต่ทำไมลุงเอไม่เชื่อตั้งแต่ไก่ต้มจีบิดละ
กูพูดผิด มึงอย่าเอ๋อน้อง กูถามมึงบ้านป้ามึงอะไร
ลุงเคยคิดเชิงสงครามมารินฟอร์ดไหมถ้าทหารเรือมาจะรุมสกรรมก็เลยเอาจูดี้ยัดรูเทพสถิตให้จบไป
ฮะ บ้านป้ามึงทำเหรอเอาจีบีด เอาจีบีดเนี่ย จีบีดท่าท่าเงี้ย อ่ะไปยำเอ๋ยจีบีดเขาเป็น energy drink ครับน้องนะมึงอย่าเอ๋อนะแล้วก็มันไม่มีน้ำตาลมันมีความแต่ความซ่ากับรสชาติมึงเอาไปยำหมูยอมแดกได้ไหมเลยเสียของหมดฉลองและนี่คือขอบคุณ400,000 sub
ลุงเอขนูชอบลุงร้องเพลงมาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
จริงเหรอเหมือนจักรยาน
ร้องเป็นเพลงเดียวหรอไอสรัตอีอ้วนแนะนำที่โกนหโมยหน่อยครับมันรุงรังมาก
ไข่กลูมิ่ง
ไม่ซื้อหรอกไอซัสแพงเอเคยกระโดดตบแล้วกางเกงมุนหย่อนเรื่อยๆเลยใช้มือถกแต่มันเผลอลงไปถึงจูดี้เลยชู้แม่มเลย
คืออะไรอ่ะ นะครับ
กากมากๆเลย
คือกระโดดตบปุ๊บกางเกงไหลไหลปุ๊บไหลไปนิดนึงแล้วกำลังจะไปดึงเอ้ย มันไหลถลายไปโดนหำพอดีชู้แม่งเลย เพอิญอะเพอิญจัดอะเหลือเชื่อเนาะ บังเอิญมากเอ้ย จริงละ
ลุงครับยืนหน่อยครับยืนเป็นเกย์400,000แล้วลุงดีใจด้วยครับยอดซับโคดเยอะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
เยอะกว่ารอยหยักในสมองลุงเยอะเลย
น้องมึงอย่าไปชมก็ชมดีๆ
ลุงเอครับสัตว์ภาษาอังกฤษได้ไหมอย่างปลาเทโพเอาใหม่นะครับปลาตะคำคมวันละนิดจิตแจ่มใสก๋วยเตี๋ยวไก่ยังมีไก่ทำไมไก่ถึงอยู่ในหม้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกางเกงในคลี่ตะลืด
อยาก ฟิต ฝาเทโพพ่อมึงเถอะ คำคมเลยมึงน้องคำคมสุดตีนเถอะ
เอาเป็นจังไดแน่พ่อใหญ่เอสำบายดีบอกคงสิลืมภาษาอีสานบ้านเกิดแล้วล่ะ
เอา สบายดี ไม่ลืมเฮาบ่ลืมดอก
ยินดีด้วยครับลุงเอ400,000ซับแล้วยอดโดเป็น40ต่อไปซื้อเกาะส่วนตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นเศรษฐีเมืองอุบลก่อน40
น้อง เศรษฐีพ่อมึงเป้าหมายส้นตีนน่ะ
ลุงเอครับลุงเคยคิดเชิงผ้าป่าสามัคคีไหมครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ยังไงล่ะครับ
อาเอถ้าเราชู้วู้ใส่ซองเจ้าภาพจะดีใจไหม
เชิญพระป่าสามัคคีเฮีย
ผมจำลุงได้ตอนลุงไม่ถึง100ซับลุงมาแปะหัวผมที่ร้านเกมบอกให้กดติดตามลุงวันนี้ 400,000แล้ว
น้อง กูไม่ได้บังคับมึงอย่างนั้นนี่เฮีย
ยามใดตดสดชื่นระรื่นถูดยามได้สูดกินตดช่างสดใสยามอยากตดไม่ตดหดหูใจอุ้ยตายตดแรงคีแตกเลย
ตดแรงขี้แตกเลยนะครับ
คนที่ด่าลุงเอเบาๆลงหน่อยเถอะส่วนไอเชี่ยอ้วนนี่ก็นั่งโง่ๆให้เขาด่าอยู่นั้นลุงเอครับเขาบอกคนหล่อชอบยืนเล่นเกมอันนี้จริงไหมครับยืนพ่อตุยนั่งแม่ตุยยืนเป็นตุ๊ด
เอาอีกครับ รอบที่ 8ขอบคุณมากครับ
ลุงเอโทรศัพท์อะไรป่วยติ๊กตอกติ๊กตอกโกมิโอเอ็มไอโอมิโอมิโอมิติ๊กตอกติ๊กตอกลายลายลายยอมิโอออกเฉลยหัวเว่ยเพราะว่าปวดหัวเว่ย
ขอบคุณมากครับโทรศัพท์ อะไรป่วยวะ โทรศัพท์อะไรป่วย หัวเว้ยนะครับปวดหัวเว้ย
ลุงเอเคยจีบรีจนดีดเลยตีลังกา3ตลบจากหน้าต่างมาซอยโต๊ะให้มันเซลเซลไปเลยไหมคะ
โทรศัพท์ไม่สบาย น้องตีลังกาจากหน้าต่าง3ตลบแล้วมาซอยโต๊ะ
ลุง เอครับลองพูดคำว่าหนูเร็วๆ10
ครับ
ครั้ง
หนูเร็วๆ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 
พูดอีกรอบ
หนูเร็วๆแมวกลัวหนู
แมวกลัวไร หนูพ่อมุงอ่ะ ลุงเอครับระหว่างเมสซี่กับโรนัลโดใครคู่เหวยใหญ่กว่ากันครับ
ครับ ต้องเมสซี่ต้องโรนัลโดอยู่แล้วน้องกูว่านะจากการประเมินของกูอะ
ลุงเอครับ ลุงเอครับผมเหนื่อยมากเลยผมเดินมาทั้งวันเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ครับผมคือนาฬิกา
เบียวยันนาฬิกาอะไรคนดูกู
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล สวัสดีครับ พอดี
ลุงเอเดรกยาเบื่อหนูให้ดูหน่อยครับ
น้องคนไหนอะชอบเหมือนใคร
คุณตะกี้หยอกนะครับลุงพวกโดเดาก็เพลาๆลงหน่อยอุตส่าห์ได้400,000ละเอาไปเลย 1,000 พันปักษา
ครับ ใช่เฮ้ย จะหลุด
มดอะไรหายาก
หมดแล้ว หมดหาย
ถูกต้องครับขอ 18 หมายถึงปรบมือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบักแว่นโดนถอน
เฮ้ย เอา อ๋อ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบหลุดมือ
ลุงเอ400,000แล้วดีใจด้วยครับอย่าลืมทำตามสัญญานะครับไหนบอก400,000จะเอาหมูยอยัดรูมหัศจรรย์
ขอบคุณมากครับ กูพูดตอนไหนน้องกูไปพูดตอนไหน
สวัสดีครับคุณปรีชาสัญญาการซื้อขายสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมแล้วนะครับให้เข้าไปพรุ่งนี้เลยไหมครับ
สวัสดีครับ โอ้โห น้องกูไอ้สัสกูจะตีมจะซื้อลิเวอร์พูลได้อ่ะ
ลุงเอครับนักเตะคนไหนลุงเอคือบลูทูธเบอร์อันดับหนึ่งที่ผมชอบและอยากกระทืบสุด
เอา อีเหี้ย
ๆลุงเอคะเต้นให้ดูหน่อยค่ะวันนี้เผื่อจะอารมณ์ดีขึ้น
เฮ้ยจริงเหรอลองดูนะ
ทำตามผม หยิบทีบีหยิบแก้วรี่ เทผสมกันนั่นแหละครับกินเลย ลุงเอยากรู้ไหมครับน้ำอะไรไม่ค่อยชอบเอาหูมาใกล้ๆสิน้ำหน้าอย่างมุงไง ลุงเอครับบอกน้องมันบดไปอาบน้ำทีครับ เป็นกำลังใจให้ครับคุณเอไม่ปวดหัวบ้างหรอครับ เอโอ้ยถามไรตอบได้ กริ๊งกริ๊งเอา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 เสียวเสียวเสียว
ฮัลโหล น้องมันคอเสียวกูเนี่ยฮะ
การบ้านคือยาพิษเสาร์อาทิตย์คือสวรรค์จันทร์ถึงสุกรไม่สำคัญมาเรียนทุกวันก็เพื่อเธอ
มาเรียนทุกวันก็เพื่อเธอนะครับใช่
ติดต่อจากอาจารย์โยดานะครับผมอยากพาคุณไปเป็นอัศวินเจไดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอพลังจงสถิตอยู่แก่เจ้า
เฮ้ย เฮ้ย น้องกูจะไปเป็นเจไดแล้วน้องอีเหี้ย
ลุงเอผมไปซื้อน้ำส้มแม่ค้าบอกว่าปั่นหรือเปล่าอย่างนี้แม่ค้าเขากวนตีนผมปาก
อ้าว มึงกลัวตีนเขาอีเหี้ยปั่นพ่อมึงเนี่ยเขาหมายถึงว่ามึงกินแบบปั่นไหมอีเหี้ย
ปีใหม่แล้วยินดีกับ400,000ด้วยครับพูดขอบคุณครับพ่อตุยลุงเป็นไอดอลของผมดอกจันผมอยากเป็นเหมือนลุงผมควรเริ่มอะไรก่อนดีดอกจันดอกจันระหว่างฟันเหลืองกับหัวโล้น
ขอบคุณมากครับ เอา น้องมึงก็เล็งแต่เครื่องดีๆกูก็มี
ลุงเอครับมีเรื่องเล่าครับมีคนดื่มกาแฟแล้วตายครับรู้ไหมทำไมกินข้างงูจงอาง
สำเนียงอีเหี้ยอะไรไม่รู้ครับ เฮ้ย ดื่มใกล้งูจงอาง กูว่าแล้วไอ้สัสกูก็ต้องปกป้องตัวเองนะครับ
พ่อครับถ้าดูไลฟลุงเออยู่ ผมตั้งใจทำเต็มที่แล้วครับพ่ออย่าโกรธผมเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสอบโฮคาเงะไม่ผ่าน
กูก็นึกว่าแม่งจะซึ้งอยู่เลยไอ้เหี้ย
ตันเบอร์8ที่ดีที่สุดในลิเวอร์พูลคือใครครับ
กูนึกว่าไม่กล้าบอกพ่อแล้วมาบอกกูในไลฟ์ผมสอบโอครั้งนี้ไม่ผ่าน
เจอราร์ดพ่อมึงอะค่ะตื่นเช้าขึ้นมาล้างแปรงฟัน E I E I O ตอนสายถกกางเกงเหลาชักว้าว E I E I O E I E
เพลงอะไรของ มึงวะ
I O ลุงเอครับผมมีวิธีทดสอบความฉลาดยกนิ้วหน่อยครับส่วนใหญ่คนที่ทำมักจะปัญญาอ่อน
24 ชั่วโมง ได้ครับ
ลุงเอครับข่าวด่วนนะครับดูดพอดอันตรายถึงชีวิตนะครับถ้าไปดูดข้างปีเตอร์เดนแมน
ดูดใกล้งูอีกอะ
ในบรรดาชื่อรูทั้งหมดลุงเอถูกใจชื่อรูอะไรที่สุดสำหรับผมชอบรู95เต็มถัง
ผมชอบรูสุโก้ยครับ
ลุงเอครับ
ครับ
สัมภากรมาหลบเร็ว ยอดโดเนทที่เชื่อมบัญชีบริษัทเราตอนนี้ยอดครบ 12 ล้านแชร์ค่ะคุณเอสะดวกรับรถ GTR วันไหนดีจะดูดอะไรก็อันตรายทั้งแหละถ้าไปดูดใกล้คนหลายใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่มีผลต่อปอดแต่มีผลต่อหัวใจไอควย
น้อง ไปดูดง่ายงู โอ้โห โอ้โห เอาในฐานะประธานาธิบดีคนใหม่ช่วยทเวิร์ก
ผมเคยเห็นคนตุยเพราะ หิวข้าว
หิวข้าวก็ไปกินนะน้อง
ลังเอบ่นขอสาระบ้างเอปรึกษานะครับพอดีว่าซื้อปลามาแล้วมันลอยแต่ไม่ยอมกินอาหารเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลุ่มคนเลี้ยงปลากระป๋อง
ได้ มึงเลี้ยงทำปลากระป๋องน้อง
แขนซ้ายที่หายไปเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่มาเรื่องเต่า
กูว่าปลาเฮียอะไรลอยตลอดเวลาไม่กินอาหารกูขอดูหัวหน้ากลุ่มคนกลุ่มเพาะพันธุ์ปลากระป๋องมึงหน่อยมาไอ้เฮียมา
หนุ่มโรงงานเครียดหาทางออกไม่เจอสุดท้ายตัดสินใจคิดสั้นเดินเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย ชู
ชักวาว
กูว่าแล้วไอ้เฮีย
ประกาศประกาศประกาศหากางเกงในมือสองเป้าเหลืองให้ราคาดีเปิดจะพิจารณาเป็นพิเศษ
น้อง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 คนเฮียอะไรมานั่งหาเพียงในเป้าลูก
ลุงเออะครับผมลองกินจีบิดแล้วครับตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเตรียมพากระเพาะเอากระป๋องออก
เฮ้ย เอ้า น้องน้องมึงแดกกระป๋องก็ไปทำไมอะ
ลุงเอครับผมควรทำไงดีครับไอ้ตู้อบข้างๆมันเสียงดังผมควรต่อยมันด้วยหมัดสุโกยไหมครับ
ครับ น้องไอ้เหี้ยเด็กตัว
โดครั้งละ 20 แต่ลุงเอครับผมกระหายน้ำผมควรดื่มจีบดอหรือจีวรดีครับ
ท้าโดนเนี่ยตีกันแล้วเนี่ย ครับ น้องจีบีพอคนกินจีวร
ลุงเอครับวันนั้นเพื่อนผมไปสัก9แถวผมยอมไม่ได้เลยสัก 2แถวกลับบ้านฟรี
ครับ เฮ้ย น้องมันสักสองแถวเนี่ยคนเฮียอะไรสักสองแถวเนี่ยครับ
การผ่อนแรมโบมันอันตรายนะครับ
ผ่อนใกล้รูเหลือมอีกอะ
ใกล้งูจงอางพ่องูอสันพากรจะล่องูอยู่ละ
<laughs> เฮ้ย
สาระนะกูเก๋กับสามารถเป็นแตกในแล้วมีลูกได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ลุงเอครับรู้จักไมเม็ดแป๊ดไหมครับ ลุงเอครับครางชื่อหนูหน่อยค่ะหนูชื่อหยก ลุงเอครับผมจะแตกแล้วครับอดุยอดุยอดุยอาอาอา
Na parede, te chamo de lagartixa.
ลุงตุงขานักเตะคนไหนได้ชื่อว่าเป็น playmaker อัจฉริยะติ๊กตอกติ๊กตอกคิวตกติ๊กตอกเฉลยที่โดยูตก เอน้องรักพี่ขออะไรสักอย่างได้ไหมขอเอาคทาอลิสของพี่ถลำลึกเข้ารูวันเดอร์แลนด์ของน้องเอได้ไหมแอะแอะ ลุงเอครับผมจะบาปไหมครับเอาหอยไปปล่อยแต่มันจมก้นบ่อ ปลอบหนูหน่อยได้ไหมคะคนที่หนูชอบมาเป็นปีมีคนในใจตั้งแต่แรกแล้วหนูเพิ่งรู้วันนี้เลย55
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหนะเดี๋ยวก็เจอคนของเรานะ
ลุงเอคะเพื่อนชอบจกกิ๊กกี้หนูแก้ปัญหายังไงดีคะระหว่างซอยมันกับวิ่งไปฟ้องครู
คือตอนเนี้ยกูปรับอารมณ์ไม่ทันจริงๆฮัลโหล
กริ๊งกริ๊ง โหลพ่องมุงอากุโทหายเกรซวิลสายป่านไหมโมเดลขวัญพิมพ์เนเน่ส้มโดเนทครบจะได้เข้ากลุ่มสมาคมคนรักเกอวบกอดอุ่นเขตลาดกระบังครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหลงรักเกเด็กอายุ 16บ้านเขาปั่นโค้งโค้งโค้งเด็ก16บ้านเราปั่นสล็อตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลาหมอคางซีเคร็ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลาหมอหมูเด้ง
เอาอีก เอา คนรักเกย์อวบกอบอุ่นว่ะไม่ชอบเลย เด็ก 16 เด็ก16 สเปนป่านุ่งโค้งนะครับเด็ก16บ้านเราปั่นสล็อตอยู่นะครับในไลฟ์กูนี่มีแต่ยอดมนุษย์
ไอซื่อลุงเอครับปลอบผมทีเศร้ามากผมพลาดทำนกไปชนสิ่งก่อสร้าง
เฮ้ย เฮ้ย นกอะไรวะ
ใช่แล้วผมเล่นเกม Angry Bird เอาใหม่ครับลุงเอฟังดีๆนะ1บาทบวก1เท่ากับถูกต้อง2บวก2เท่ากับ
2 4
ใช่แล้วอีกข้อนะ square root 289บวก55กำลัง2 เท่ากับลุงเอผมอ่านเจอบทความหนึ่งของชาวโรมันเขาบอกไว้ว่า
ให้พ่อ อ่านว่า
อะไรก็ไม่รู้ครับผมอ่านโรมันไม่ออก
มีใครเล่นประจำเลยแต่ปีไหนปีไหนอะ
ลุงเอครับติ๊กตอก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 เฉลยก้านไม้ขีด
เดี๋ยวมึงถามกูตอนไหนอะมึงเฉลยเลยอี
ลุงเคยเอาของเสียที่ออกจากรูมาทาเคลือบจูดี้เพราะอยากมีสีจูดี้เหมือนนิโกไหมครับ เมื่อไหร่ลุงเอผมจะงอกค่ะแก่ขนาดนี้คงจะไม่งอกแล้วมั้ง
งอกอยู่ค่ะลุงเอโกเฉย แล้ว
ลุงเอเคิร์ฟลุงเล่นเก่งมากเลยเคิร์ฟลุงเป็นไอจอนผมเลยเคิร์ฟ
ครับ จริงเหรอครับ ไอดอนครับนะอย่าใช้คำว่าไอจอนนะมันฟังดูแปลกๆนะครับน้อง
หาคนสอนกีตาร์ขอขาวขาวน่อมใหญ่ๆไร้ขนยิ่งดี
กีตาร์แล้วมึงไปขอใหญ่ๆอะไรของมึงน้อง
ลุงอยากให้จูดี้ลุงอึกกระทึกทนไหมครับ
อยากทำไมวะ
งั้นจูดี้เอาไป Enchanted Unbreaking 3เลยครับ
น้องมันให้กูเอาหำมันไปดันชานเนี่ย
ลุงเอครับเวลานอนลุงเกากะโปกตัวเองไหมครับมันสำคัญกับการใช้ชีวิตผมมากเอา
เกาบางทีก็เกาน้องถ้าคันก็เกา
ยิ้มหน่อยครับใครยิ้มเป็นควายไม่ยิ้มก็เป็นเกมองกล้องเป็นคนโง่หันหนีจูดี้เล็กร้องไม่
กดไลค์กูถึงเกือบถึง 20,000 ไลค์หน่อย
ลุงเอเคยสงสัยไหมทำไมเทนอาโนชื่อขึ้นต้นด้วยทีใหญ่เพราะถ้าทีเล็กมันจะเป็นไดโนเสาร์
วันนี้ฉลอง 400,000 sub นะอย่าไปเปลี่ยนปก โอ้โห
โค้ชผมเอาจีบีดไปแข่งฟุตบอลด้วยวันนี้ทีมผมได้แชมป์ครับเพราะโค้ชเอาจีบีดปาหัวทีมตรงข้าม
เฮ้ย โอ้โห
ลุงเอเคยคิดเชิงจีบีดไหมครับให้เขาถอนสปอนเซอร์ให้มันจบจบไปอ้วนเออ้วนคางแยก
เขาจะถอนเลยเนี่ยเอาซีบีไปเป่าหัว
พี่เอขาพี่เอโสดอยู่ไหมอะคะ
กูนึกว่ากินทั้งทีมไอ้สัตว์มึงก็เล่นคน
สมน้ำหน้าไม่มีใครเอาสมควรละค่ะ
เล่นเอา ไล่กระเป๋าจีบีไปเป่าหัวคนอื่นอีก
ลุงเอครับขอพื้นที่สอบถามทุกคนนะครับถุงยางรถแกงไตปลาหาได้ที่ไหนพอดีแฟนผมคนใต้
ครับ มึง
ลุงเอครับด่าไออินชาหน่อยครับมันกดหัวปลาลงน้ำปลาจะตุยแล้ว
น้องมันไม่ตายหรอกป้า
ลุงเอครับถ้านักฟุตบอลแข่งเขาจะชักว่าวกลางสนามไหมครับ
ครับ เขาไม่ทำหรอกน้องเขามีแท็บอยู่อีเหี้ยมึงถามเรื่องดีๆมึงเถอะ
ลุงเอครับบอกปลาทองผมหน่อยครับว่าให้มันกินข้าวหน่อยชื่อบ๊อบบี้ครับขอแบบน่ารักๆนะครับ
ว่า มันไม่กินข้าวน้องมันกินอาหารปลาน้องได้เดี๋ยวกูบู๊ก่อน
ลุงเอครับถ้าโกดไรเดอร์ร่างมันเป็นไฟแล้วถ้ามันชักว่าวน้ำมันจะเป็นสีขาวหรือน้ำลาวาครับ
ครับ น้องมึงสงสัยอะไรกันเรื่องน้ำประสาทจะแดงแล้วครับ
ลุงเอครับขอยัดล้างตุดครับจู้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 จะวูฟีดฟีดแฟตแฟตฟาดปุดปุยเผลอตดขอโทษครับ
มึง กูจะหลุดแล้วเนี่ยกูอ่อนแขนนอนอยู่
ไหนไหนเอคะเวลานักฟุตบอลในเปสเขาเผลอแลกมือจับจูดี้กันละกันมันจะมีความรู้สึกอย่างไงหรอคะ
มันคงไอ้เหี้ยอยากซี่กันมั้งอี
ลุงเอเคยคิดไหมครับเอเอถ้าเรามีไฟฉายขยายส่วนเราสามารถขยายควยให้ใหญ่ได้ไหมนะ ลุงเอครับอวยพรวันเกิดลิงบาบุญหน่อยครับ
เจียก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 
หาแนวร่วมดักเย็ดวานลุงเอครับ
เจียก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 
ลุงเอสงสัยครับซัวเรสมันพกจังหวะนักเตะสไลด์แล้วควยโผล่ลุงเอเคยรีบพุ่งเอาปากไปรับกันควยถลอกกับพื้นหญ้าไหมครับ
สไลด์
หนูชอบพี่มากๆเลยค่ะแอบติ้วทุกวันเลยค่ะยิ่งเวลาพี่เตะมุมน้ำหนูพุ่งเป็นเยี่ยวเลยค่ะ ลุงเอครับถ้าออฟติมัสมีลูกควรไปแจ้งเกิดที่อำเภอหรือขนส่งครับ
อะไรกันเนี่ย
ลุงเอครับเคยคิดเชิงเนมาเลี้ยงบอลเทพเกินไปเลยเปิดจูดี้เลี้ยงให้เทพกว่าเดิมไหม
มึงคิดนึกภาพมาเลี้ยงบอลอยู่ดีอยู่ดีโถเคงเปิดลำอย่างเงี้ยนักบอลแบบเวลารู้ว่าเทมาเทพเกินเลี้ยงบอลเทพ โถเคงหล่อคู่ต่อสู้ฮะ ที่นี่เทมาลากบอลหนีจังไรเถอะ
เอพี่ไม่อยากทำร้ายนะแต่หัวหน้ากลุ่มสีทาบ้านเขาจะดูเอรัมมะละกอกล้วยส้มแล้วเขาจะไว้ชีวิตขาวเตะต้นกล้วยแม่ตานีเจ็บไหมครับ
มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้ม
ลุงเอเคยคิดไหมครับเอถ้าเรามีปืนใหญ่อัดอากาศเลยนึกครึ้มใจเลยเอาขวยแทงรูปืนใหญ่เลย
ส้ม มะละกอมะละกอกล้วยส้ม กล้วยมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย
ลุงเอเคยคิดเชิงจูราสสิกไหมครับว่าถ้าไดโนเสาร์เอากันแล้วเน่าจูดี้ของมันจะเป็นสีอะไรโลนลุงเอครับวันนั้นผมโกนหามอยแล้วรู้สึกเสียดายกว่ามันจะงอกยาวขนาดนั้นผมเลยเอาไปปลูกผม
ส้มส้มส้ม มะละกอมะละกอกล้วยส้ม ทุกคนกดไลค์หน่อยใครยังไม่ได้กดไลค์นะครับ น้องมันเอาฮามอยไปปลุกผมนะเนี่ย
เหล่าออโต้บอทจากออปติมัสตอนนี้เมกาตรอนกำลังจะหนีกลับไซเบอร์ตรอนแล้วบัมเบอร์บีทช่วยด้วยตอนนี้เมกาตรอนกำลังจะหนี หลบไปรถจะขับผ่านแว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 นนักบอลคนไหนอยู่ภาคเหนือทิกติ๊กติ๊กติ๊กตอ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 ก
ดูแต่ละอย่างอะน้อง ใครวะนักบอลอยู่ภาคเหนือไม่เคยได้ยินเลยอะ
เฉลยเมสซี่แอวเหนือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอป้อคิงอย่างคะ
เมสซี่เอาเหนือเหี้ยหรือว่าเมสซี่เอาเหนือ
ตำออปติมัสทำอะไรผิดอุตส่าห์ช่วยปกป้องโลกจากเมกาตรอนเหล่าออโต้บอทเสียใจกับคำพูดมนุษย์โลกที่ชื่อว่าเอมาก
มึงกูจะอ้วกเป็นออปติมัสเลยเฮีย บางวันไหนก็มาแม่เนตทั้งคืนวันไหนออปติมัสก็เลยวันไหนเป่าวิ่งฉุบมึงก็เป่ากันทั้งคืน
ลุงเอครับสาระนะครับไข่ผมลุงเอครับผมขับรถผ่านด่านตรวจกลัวมากครับ
ทำไมอ่ะ
กลัวรถผมกลายร่างเป็นออปติมัสไพรม์
น้อง
เคยไหมครับเซอร์ไอแซคนิวตันทำไมต้องเป็นแอปเปิลตกใส่หรือเป็นทุเรียนหมอนทองไม่ได้หรอครับ
ก็ในเรื่องราวเขาเป็นแอปเปิลนะน้องมึงจะเอาทุเรียนมันทองตกใส่ไอ้แจ็คนิวตันก็ตายโหงเลย
ลุงเอสาระนะครับน้องไหมชอบคนเบซ้ายหรือ ครับส่วนพี่เบขวา 56 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจอกันสี่แยกกตพนนสูงน้อง
ไม่ได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ระดับหนึ่งละไอ้สัตว์ มึงเอาเคสไอ้แจ็คนิวตันโดนทุเรียนตกใส่หัวมันจะมีไหมนักวิทยาศาสตร์ชื่อไอ้แจ็คอะตายโหงมาแล้ว
ถึงผมจะไม่หล่อเหมือนคนอื่นแต่ผมพร้อมที่จะค่อย support เธออยู่เสมอลุงเอครับปีกซ้ายลุงเอแนะนำตัวไหนบ้างครับ
มึงก็สงสัยแต่ละเรื่อง เกเรตบิลครับ
ส่วนผมชอบปีกไก่ขอบคุณครับ
เนี่ย
ลุงเอครับจำผมได้ไหม
จำได้ครับ
กูเพิ่งดูครั้งแรก
อ๋อ ไม่มั่นใจแล้วครับไม่มั่นใจเท่าไหร่
ลุงเอครับขอถามสาระครับระหว่างพระกับพ่อครัวเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ใครพาหุงเก่งกว่ากันครับ
ครับ ได้ครับ น้อง
ผมมีความฝัน
มึงตอบมาหน่อย